สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปแก่งบางระจันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่าธรรมเนียมเข้าชมนะคะก็จะเป็น ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แก่งบางระจันนี้อยู่ที่หมู่หกเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ ตรงนี้จะมีป้ายให้ถ่ายรูปนะคะ สามารถเดินลงไปถ่ายรูปได้ค่ะ ระหว่างรอเรือค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นเรือแล้วนะคะ ที่นี่บอกว่าห้ามจับปลาค่ะ นี่นะคะก็คือป้ายค่ะ แก่งบางระจัน ตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแนะนำอะไรอย่างอื่นนะคะ ขอแนะนำลุงหวดที่เป็นคนพายเรือให้เราค่ะ ลุงเขาใจดีมากๆเลยนะคะ ลุงเขาก็มีช่อง YouTube ของลุงด้วยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะคะ ช่วยไป subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
มันวิ่งสวนน้ำได้นะพี่เนี่ยน้ำแรงๆอ่ะผมไปดูหลายรอบแล้ว มันจะวิ่งสายน้ำขึ้นเลย
แก่งบางระจันบ้านหนองแม่นา เป็นป่าต้นน้ำแขก รอยต่อจังหวัดพิษณุโลกและ
ป่าผมใช้ประสบการณ์มาก่อนผมเป็นพรานป่า
เพชรบูรณ์ มีการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ใช้ประสบการณ์เข้าป่าอะไร
เป็นพรานที่มีคนพบไหมครับ
โดยชุมชนท้องถิ่น
ไม่มีฮะ
เป็นที่ค้นพบ
ไม่ใช่พรานอย่างนั้นพรานป่าครับผม
แมงกะพรุนน้ำจืด
อันนั้นอันธพาลพี่
อ๋อคนละแบบ
สัตว์หายากที่พบได้เพียง
ครับคนละแบบครับ
ห้า ประเทศในโลกเท่านั้นค่ะ
เห็นหมดอะต้นใหญ่อยู่เห็นเองว่าจะเอามากันไหนฮะ
ไม่ทัน
ไม่ทันที่แรกผมนึกว่าวัดเอ้าหายไปแล้วตรงนี้ ต้นท่วมหัวแล้ว
ถ้าเบื่อแล้วบอกนะลูกเอาไม้มาคืนนะลูก
แต่ว่าน่าเสียดายมากเลยนะคะที่เราไม่ได้ไป ช่วงเวลาที่มีแมงกะพรุนน้ำจืดให้ทุกคนเห็นนะคะ
น้ำตกตรงนี้ห้ามจับครับน้ำ
แต่ว่า
ห้ามจับปลา
จะบอกช่วงเวลาของที่แมงกะพรุนจะปรากฏตัวให้ชมนะคะ ก็จะเป็น เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนค่ะ เท่านั้นด้วยนะคะ จะประมาณหน้าร้อนค่ะ เราจะนั่งเรือเรือแจวนะคะ จากแก่งบางระจันไปยังแก่งสอง ไปกลับใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ที่นี่ก็สามารถชมผีเสื้อกว่า สามร้อย ชนิดนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นตรงที่มีผีเสื้อเยอะมากเลยค่ะ สีสันมากมายค่ะ สวยมากๆค่ะ ชอบสีอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ นั่งเรือครั้งนี้สามป่วนได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยค่ะ สามป่วนอยากฝากความรู้นี้ไว้ให้ทุกคนนะคะ อยู่ท้ายคลิปเลยค่ะ อย่าไปไหนกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังพายเรือกลับแล้วนะคะ เรามีข้อมูลที่ทุกคนสามารถไปดูได้ใน description ข้างล่างวิดีโอนี้เลยนะคะ มีที่อยู่เบอร์โทรและอื่นๆค่ะ อยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ถ้าคุณคอมเมนต์นะคะ สามารถมีโอกาสใน Special Shout Out ได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงช่วงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากสามป่วนชวนเที่ยวแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นค้อค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เขาค้อนะคะก็คือตั้งชื่อตามต้นค้อค่ะ ต้นค้อเขาค้อต้นค้อเขาค้อค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ อย่าลืมไปดูข้อมูลข้างล่างวิดีโอนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ